มาร่วมแสดงความดีใจอีกคนหนึ่งอ่ะโอ้
อ๋อ
มีแต่คนหมั่นเขี้ยวมีแต่คนคันแขวเนาะมือนี้เนาะพี่น้องเนาะมาเลยมาเลยนะครับ มาแล้วอาจารย์หวา
สวัสดีคร
นันะครับโนอดรนทนไม่ไหวนะครับนะเศร้ามากนะครับนะเศร้ามากเศร้ามาก
บ
เฮ้ยอย่าเพิ่งหัวเราะเขายังไม่ได้ประกวด
ไม่เร็วจังเลยเนี่ยจะ
เอาเลยก็ได้ฮะเอาเลยก็ได้
มาต่อคิวทำไม ให้คิวเร็วจังเลยอ๋อ
เอาเลยเอาเลยนะครับนะมาเร็วเคมเร็ว
ค่ะ ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรนะคะก็มาสวัสดีพี่น้องแล้วก็ให้กำลังใจเห็นว่า
เออ
ประสบนิกรอะไรนะ <laughs> พูดไม่เหมือนนะคุณคนนั้นเนี่ยเขาพูดเก่ง
ประสบนิกรหน้าโง่
แต่เราไม่เคยพูดกับพี่น้องแบบนี้ไงก็
อ๋อเราไอพวกผมมันสถุนอยู่แล้ว
เข้ามากันเยอะ
เออ
เข้ามากันเยอะนะคะก็นี่นะวันนี้เนี่ยนะคะก็คืออย่างนี้พี่ช่ออาจจะมาเล่าแบบนี้มุมแบบนี้กันละกันว่าเนี่ยป้าจอมพี่ตั้งแต่เช้าเนี่ยนะตื่นขึ้นมาตั้งแต่เมื่อคืนด้วยซ้ำไปเมื่อคืนนี้ก็ได้ทราบข่าวเมื่อคืนของเราอะเนาะเราก็ได้ทราบข่าวตั้งแต่เมื่อคืนว่า
ครับ ครับ ครับ
ตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
เอาข่าวดีนี่
เขาเอามา ประกาศการตายแต่ว่าตายจริงๆเมื่อไหร่นะก็รู้อยู่ว่าไม่มีใครรู้หรอกนะทุกทีเขาก็เป็นแบบนี้เขาไม่เคยพูดความจริงกับประชาชนนะ
เออ แน่นอน
อืม
ต้องดองศพไว้ใช้งาน
ไม่เคยพูดความจริงกับประชาชน เขาเอาไว้ใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองตลอดเพื่อการรักษาอำนาจนะคะแม้แต่การเกิดการตายการอะไรก็ตามแต่งงานคือสิริกิติ์แต่งงานก็เพื่ออำนาจถูกไหม
ถูกต้องเลยครับ
อืม
นะคะแล้วการแต่งงานของเจ้าทั้งหมดนั่นแหละทั้งหมดในทุกราชวงศ์ มันคือการแต่งงานเพื่ออำนาจนะ แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็นอกจากนั้นนะนอกจากแต่งงานเพื่ออำนาจแล้วเนี่ยก็จะต้องหาทางที่จะต้องปั๊มลูกให้มีลูกผู้ชาย
อืม
นะคะ แล้วก็เพื่อที่จะให้ลูกผู้ชายเนี่ยได้สืบทอดอำนาจนะคะอันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุโรปแต่ว่าหลังๆมันก็มีที่แบบคลี่คลายว่าผู้หญิง ก็สามารถจะสืบทอดได้อะไรแบบนี้แต่เห็นไหมคะว่ามันก็มีไม่กี่ประเทศแล้วก็จริงๆคือในยุโรปตอนนี้มันก็ไม่ค่อยมีความสำคัญเลยแล้วเอา ก็คืออย่างนี้จะบอกว่า พอเราได้ทราบข่าวเนี่ยนะคะก็โอเคถามกันไปมากับพี่น้องว่าเฮ้ยของจริงแน่นะ <laughs> อะไรแบบมี fake news หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ
อืม
กลัวหัวล็อกเกอร์
โอเคพอ
อืม อืม
ไม่กับทีนี้พอพี่ก็โพสต์นะเนาะก็โพสต์ลงไปเล็กๆน้อยๆนี่แหละก็เอารูปของการไอ้ที่เขานั่งที่มีเปรมมีสนธิบังอะไรพวกนี้จำได้มารัฐประหาร49เอามาโพสต์นะ
ฮะ
แล้วก็โพสต์สั้นๆนั่นแหละนะคะก็ดูปฏิกิริยาของคนในเมืองไทยว่า เขาจะร้อนแรงกันเหมือนตอนภูมิพลตายไหมนะนี่ก็จะสรุปภาพรวม ตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงเช้าถึงตอนค่ำวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าไม่เหมือนกับสมัยภูมิพลเนาะว่าไหม
ไม่เหมือนไม่เหมือน ไอโอมาแค่สองตัว
ไม่ โอ้โหไม่รุนแรงขนาดนั้นนะใช่ไหม
ไอโอมาเกียนใส่ผมแค่สองตัว
อืม
เอ้ยแต่พี่เจอเยอะกว่านั้นแต่พี่ก็นั่งรอทัวร์เมื่อไหร่ทัวร์จะลงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ <laughs> มากันเลย <laughs> แบบเหงามากเลย
เออ
มันไม่เหมือนยุคเขาเรียกว่าอะไร
อะ
กษัตริย์มันเข้มแข็งอ่ะเออมันยุควชิราลงกรณ์มันไม่ใช่สมัยก่อนแล้วไงใช่ไหม
ไม่เพราะว่าอีสิริกิติ์เนี่ยโจทย์มันเยอะด้วย
เออ
อ๋อเหรอฮะคิดอย่างนั้นพี่คิดว่าเขาจริงๆเขาป่วยนานนานมากอะจนคนลืมไปหมดแล้วและพวกที่มาคร่ำครวญว่าแบบ คิดถึงพระองค์ท่านอะไรคือตอนที่เขาป่วยทำไมไม่คิดถึงกันเลยอะ <laughs> แบบตอนน่าจะเสียใจกันตั้งแต่ตอนนั้นป่ะ
อืม
เงียบกันมาตลอดแล้วคุณก็ไม่เคยได้รู้ความจริงเลยด้วยซ้ำว่าเขาเป็นอะไรยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ยพวกคุณทำไมไม่เรียกร้องเอาจากถ้าคุณรักขนาดนั้นนะใช่ไหม คุณน่าจะเรียกร้องเอาจากทางราชสำนักว่า ต้องให้ข่าวต้องให้อะไรแต่จริงๆพวกคุณไม่ได้รักจริงๆหรอกมันดูแล้วมันเสแสร้งน่าสะอิดสะเอียนนะพูดจริงๆในสังคมไทยอ่ะแบบเราเห็นแล้วก็ ทุกคนก็ทำไปตาม แรงกดดันทางสังคมใช่ไหมคะส่วนพวกนักการเมืองหรือคนที่มี ที่ทางพื้นที่ในทางรัฐน่ะก็ทำไปตามกฎหมายอ่ะถูกว่าคือกฎหมายต้องทำแบบนี้อ่ะ
อืม
มันไม่แสดงความจงรักภักดีก็ไม่ได้มันเขียนไว้เลยนี่ในรัฐธรรมนูญน่ะเนาะ
อืม
มันประโยคอะใช่ไหมคะที่ว่ามีความจงรักภักดีอะไรมันก็เขียนไว้ในกฎหมายรัฐธรรมนูญนะคะ ก็เนี่ยนะคะก็ถ้าถามภาพรวมพี่คิดว่าอย่างนี้เลยนะว่า ปีนี้มันไม่ได้มีคนที่แสดงความแบบคลั่งเจ้ามากเท่ากับตอนภูมิพลตายนะคะอาจจะเป็นเพราะอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งนะที่น่าสนใจนะไอ้เรื่องที่ประเด็นป่าจอมพูดวันนี้โดยตลอดแล้วก็ในโพสต์ใน Facebook อย่างเข้มข้นมากเรื่องของการงดงานรื่นเริงและคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยซึ่งส่งผลกระทบนะ กับพี่น้องประชาชนไปทั่วเนี่ย พี่ก็เห็นจำนวนไม่น้อยเลยนะป่าจอมที่คนเขามาโต้แย้งอะว่า
ครับ
คือแค่แบบแค่ไว้อะไรตอนต้นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เพราะว่ามันผิดจังหวะตรงเป็นเทศกาลกฐินผ้าป่าที่ตั้งบุญไปแล้วเมื่อวานพอดีไงเออ
แค่ไว้
อืม
มันเลยแบบจังหวะนรกสุด
แล้ว Blackpink มาคุณ Blackpink อ่ะคอนเสิร์ต K-pop ซึ่งแบบดังระดับโลกอ่ะแล้วเขาก็มาอย่างเงี้ยแล้ว มีโพสต์หนึ่งน่ารักมากเขาบอกว่า เขาก็เขียนตอบแบบเหมือนกับ อ้างอิงไอ้โพสต์ quote ไอ้ของรัฐบาลมาใช่ไหมว่าขอความร่วมมืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนเขาเขียนน่ารักมากเขาบอกว่า
อืม
เออ วันต่อไปจะให้ความร่วมมืออย่างดีเลยนะคะแต่วันนี้ขอวันหนึ่งเพราะเตรียมชุดไว้แล้ว <laughs> ที่จะไปดู
ไม่ใช่อีกบไปอะไรด้วยอีกบเปิดทางให้เหรออีกบอาจจะไปจองที่นั่งดูก็ได้เออ
ไม่ไม่ ไม่หรอก
นะคือมันก็มีความน่ารักของคนที่โต้แย้ง ไอ้การไว้อาลัยรอบเนี้ย
ซึ่งงานกฐินพระป่าก็ใช้หลักเดียวกันโต้แย้งได้เลยเอาแถลงการเดียวกันมาเปลี่ยนแค่เป็นงานแบ็คพิงค์เป็นงานพระป่า
เยอะ คือเนี่ยพี่เห็นว่าหลายคนนะทำแบบนี้นะ คือเขาก็พูดบอกว่าให้ความร่วมมือค่ะแต่ขอวันหนึ่งให้มันผ่านไปก่อนแล้วเดี๋ยววันต่อๆไปก็จะ แต่งดำให้ทุกวันเลยนะเลยคือพูดแบบไทยๆแบบน่ารักน่ารักแต่มันเยอะอ่ะพี่เห็นแบบนี้เยอะมากแล้วคนที่มาโต้แย้งอ่ะว่า
เยอะเพราะว่า มันเป็นเทศกาลของงานเหล่านี้พอดีเป๊ะเลยสิ่งที่ผมบอกอะจังหวะนรกแบบ <laughs> ว่าตายตอนเทศกาลพระป่า
แล้วนี่งานอีก แล้วส่งไอ้เดี๋ยวนะอะไรนะ ลอยกระทงมันก็จวนแล้วใช่ไหมฮะแล้วยังมีงานพลุอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
<laughs> ใช่ ใช่ฮะ
มันเป็นงานปลายปีและไฮซีซั่นเนอะสงสารการท่องเที่ยวไทย
แล้วฮา โลวีนเนี่ยใส่หน้ากากสิริกิติ์ได้ไหม
<laughs> อันนั้นมันพวกเธอแล้ว
เออเดี๋ยวผมร่วมประกวดหัวเราะด้วยผมใส่หน้ากากสิริกิติ์ดีกว่า
ใจร้ายนะคะก็ จะประเมินภาพรวมว่าก็ไม่ค่อยสถานการณ์สังคมไทยก็เปลี่ยนไปเยอะจริงๆนะเปลี่ยนไปเยอะอย่างก็เป็นที่น่ายินดีคนก็พยายามอยากที่จะหาช่องหาอะไรพูดในลักษณะที่ไม่พอใจกับ มาตรการต่างๆเหล่านี้ของรัฐบาลก็แสดงว่าเขาก็ไม่ได้ไม่เหมือนยุคในตอนปี59เนาะ13ตุลา59ที่มันรุนแรงอะไรต่างๆนะคะ
มีคนบอกว่า
ก็ไม่มีอะไร
หญิงกบไปดูคอนเสิร์ตด้วยเหรอครับแบ็คพิงค์
อ๋อจริงป่ะ
เออเอาถ้าเจ้าไปดูงานมหรสพ
แล้วคนอื่นนะ
ย่าตายวันเดียวไปดูงานมหรสพได้นี่ ไม่ต้องไปไว้อะไรอะไรให้ใครทั้งนั้นแหละเออจัดไปเถอะ
อืม
อืม
นี่แล้วสรุปว่ามันมีคิว3ศพเลยเหรอคะ
ก็มันสภาพมัน
สภาพมันน่าจะมากกว่านั้นนะ
<laughs> สภาพมัน
ยังไงไอ้โสมสุรีเขาก็ไม่เขาก็ป่วยเหรอไม่ได้ข่าวเขานาน
เขาป่วยมาตั้งนานตั้งแต่ก่อน พาจะไปแล้วครับแล้วก็ยิ่งตอนที่รู้ข่าวว่าพาไปเนี่ยก็ยิ่งแบบตอมใจแล้วแหละก็คือรอแค่ว่าจะถอดปลั๊กวันไหนแค่นั้นแหละ
<laughs> เออเออ
อืม แล้วตอนแล้วพวกอะไรอะแฟนเขาที่อยู่หน่วยซีลอะที่มาเป็นกปปสอะเขาไม่มาดูแลเหรอ
โอ้ยไม่
ใช่แฟน
หมดแล้วครับหมดหวังแล้วครับ
เขาไหม อ๋อเลิกกันไปแล้วเหรอ
น่าจะคบได้ไม่ยาวหรอก <laughs> ตระกูลนี้
นะคะก็ทีนี้ก็คือว่า อันนี้ก็มีคนพูดเป็นคำอธิบายว่าเฮ้ยมันต้องไปตามคิวคือต้องประกาศสิริกิติ์ก่อนใช่ไหมถึงจะมาเรียงลำดับเป็นรองรองลงมาจะมาให้ประกาศ
คือสิ่งที่ผมเห็นพร้อมกันก็คือการให้เครื่องราช อันใหม่ล่าสุดกับทีปังกรชั้นอะไรละจุลจอมเกล้า
เกี่ยวอะไรเหรอ
อืม
เกี่ยวยังไงเกี่ยวยังไง
ปฐมจุลจอมเกล้าอะไรสักอย่าง
มันเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง
เกี่ยว ผมคิดว่าเกี่ยวครับเพราะว่ามันน่าจะเตรียมการเพื่อจะให้เครื่องราชชั้นสูงสุดเพื่อเตรียมเข้าสู่งานจะแต่งตั้งเจ้าฟง
อ๋อเป็นรัชทายาทอะเหรอเป็น
รัชทายาทอะไรก็ว่าไป
พระบรมโอรสาเนาะ
อืม
แล้วก็มีความเคลื่อนไหวแปลกๆด้วยอาจารย์แบบว่า อยู่ดีๆ วัชเรศรวิวัชรวงศ์ก็มาโผล่อยู่ปารีสเนี่ยผมก็งงเฮ้ยมาไงวะ ปารีสปกติมันถิ่นอีกบไง
ท่านอ้นอะไรเนี่ยเหรอพี่จำชื่อเขาไม่ค่อยได้ถ้าคือ
เออ ตาอ้นมาโผล่อยู่ร้านอโยธยาที่ปารีสเนี่ย
เอาเขามานัดเจอกันหรือเปล่าคุณอาจไม่รู้ก็ได้
ไม่ใช่อีกบไปดูแบ็คพิงค์อยู่
อ๋อเหรอเหรอ
<laughs> มานัดเจอยังไง
ไม่แล้วคิดว่าทำไมเหรอคิดว่าเขาไปปารีสแล้วมี
ผมคิดว่าต้องมี
เกี่ยวข้อง
อยู่ดีๆอ้นไม่เคยมาปารีส เพราะว่า
อืม
มันเป็นถิ่นของ
มาเที่ยวเปล่า
มันไม่มันเป็นถิ่นกบและกบเนี่ยถูกห้ามไม่ให้คุยไม่ให้เจอกับแม่กับพี่ชายกับอะไรทั้งสิ้นเนี่ย
อ๋อ อืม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 
อืม
ดังนั้น อ้นมาปารีสจังหวะที่กบไม่อยู่เนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าจะรอจนกบกลับมาแล้วคุยหรืออะไรมันต้องมีอะไรสักอย่างอยู่ดีๆเขาไม่มาหรอก
อื ม อืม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 รู้สึกว่าคนที่รู้ข่าวทางอ้นเยอะก็น่าจะเป็นพี่สุนัยนะเพราะว่าเหมือน <laughs> ทางนั้นเขาก็ใกล้ชิดแหล่งข่าวอเมริกา
ปวินไงปวินก็มี connection กัน
อ๋อเหรอ เออเขาเชียร์เหรอหรือว่ายังไง
ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> หรือมากับปวินนะไม่รู้
อ่ะเราก็ติดตามกันต่อไปนะคะก็ค่ะก็มา
ครับ
ให้กำลังใจพี่น้องเฉยๆไม่มีอะไรนะก็คือจะบอกว่า คือสิ่งที่สิริกิติ์ทำเนี่ยนะคะ ตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นการที่ นะการที่เขาไปเดินสายอเมริกาเนาะเขาไปเดินสายอเมริกากับภูมิพลเนี่ยนะคะแล้วก็มันก็เป็น
ช่วงประกา นด้าใช่ไหมยุคโปรกันด้าโดยอเมริกัน
เนี่ยก็เป็นข้อที่ เราสงสัยกันโดยตลอดว่ามีการไปตกลงอะไรกันบ้างนะคะทั้งภูมิพลและก็สิริกิติ์เนี่ยกับอเมริกาแล้วหลังจากนั้นไทยเนี่ยนะคะก็จะมาเป็นเข้ายุคสฤษดิ์ใช่ไหมล่ะ
อืม
ครับ
ยุคสฤษดิ์นะคะ แล้วก็เรียกว่าไทยเนี่ยก็ ให้อเมริกามาใช้เป็นฐานทัพและเราก็รับเงินเรานี่ไม่ใช่ประชาชนหรอกก็คือพวก เจ้ากับทางทหารน่ะก็ได้รับเงินสนับสนุนจากอเมริกามากมายมหาศาลแต่เงินไม่เคยมาถึง
แล้วก็ได้จัดตั้ง กรมน ได้จัดตั้งหน่วยพลร่มหน่วยตชดมาปกป้องเต็มไปหมด
ใช นะคะก็หลายหนังสือหลายๆเล่มก็คงจะช่วยเปิดเผยสิ่งเหล่านี้เนาะแล้วก็เราก็เห็นความอู้ฟู่ของสิริกิติ์นะคะที่เดินสายไปมีนั่งรถเปิดประทุนแล้วก็กลายเป็นแจ็คกี้เคนเนดีใช่ไหม
อืม
เขาเป็นแจ็คกี้เคนเนดีแห่งเอเชียนะ เขาเป็นฉายาแจ็คกี้เคนเนดีแห่งเอเชียคือแต่งตัวแฟชั่นแบบ เลิศหรูมากแล้วก็ที่ฝรั่งเศสเขาก็มีใครมาเขียนในเฟซเหมือนกันว่า
อ่า
นางก็คือ ดีไซเนอร์ประจำตัวเลยก็คือเบลแมงของฝรั่งเศสนะคะซึ่งก็คือแพงอ่ะสรุปก็ใช้เงินแบบโอ้โหแบบ
อืม ใช
เป่ย์แบบ
แล้ว คือไปชมโอ้โหสวย taste ดีเออถ้าเพราะมีตังค์เท่า
หนักมากอ่ะ
สิริกิติ์เราก็ taste ดีได้สวยได้ใช่ป่ะ
อืม อืม
นะคะซึ่งเอาเข้าจริงตอนนั้นน่ะ ไม่ภูมิพลไม่ก็ได้ไม่น่าจะมีตังค์เยอะขนาดนั้นนะ
เออ
แต่ว่าเงินน่ะก็น่าจะมาและนี่ น่าจะมาจากการได้รับเงินสนับสนุนจากอเมริกานั่นแหละนะคะ
อ่าอย่างนี้ครับมันมีตังค์เยอะช่วงนั้นเพราะว่า
แล้วก็ทำ ยังไงฮะ
ไอการปราบคอมมิวนิสต์แล้วให้อเมริกาตั้งฐานทัพเนี่ยมันกลายเป็นที่ฟอกเงินโดยการให้ม้งที่สู้กับรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวเนี่ยมาปลูก
อืม
กัญชาแล้วก็ปั๊มตาคุด นะฮะวังเปาส่งกัญชาตาคุด ให้ภูมิพลส่งออก นั่นแหละความรวยของภูมิพล
โอ้โห ยังมีอะไรที่เราต้องขุดคุยนะคะเกี่ยวกับสามีภรรยาคู่นี้อีกเยอะนะคะ
ลุงสมชาย
แล้วสิริกิติ์น่ะ <laughs> สิริกิติ์เนี่ยเขาก็เป็นคนที่ ร่วมคือเรียกว่าเคียงบ่าเคียงไหล่กับภูมิพลนะใน
ใช่
ฮะ
ทางการเมืองนะ
คู่บารมีเลยล่ะเออ
เออ
เขาไม่ใช่เขา active นะคะเขา active มาก
active กว่าอีก
อืม
ไม่รู้สิไอ้เรื่องกว่าไม่กว่าพี่ก็รู้สึกว่า
ถุย
อะไรนะ
เพราะว่า มัน active กว่าครับเพราะว่าไอ้มันยอมไปงานศพอีโบ
อืม
มันยอมไป
ไม่ใช่มันเป็นความเจ้าเล่ห์ของภูมิพล
เอาเหรอ
ไอ้เฮียนี่จะทำอะไรใช้ลูกใช้เมียไปตัวมันน่ะไม่กล้าไปไอ้ส้น่ตีนเนี่ยเออ
พี่ก็รู้สึกอย่างนั้น ใช
ก็ต้องให้คน active กว่าไปไง
เออไอ้เฮียนี่มันขี้ขลาดจะตายไอ้เฮียเล็กเนี่ยเออมีเฮียอะไรให้ลูกให้เมียออกหน้า
มันเป็นคนอย่างนั้นภูมิพลเป็นคนที่อยู่ข้างหลัง
ก็ดูมันสิให้ข้าพเจ้าไปเผาศพนางโบมันนั่นแหละยกให้ข้าพเจ้าไป
คือเราก็รู้สึกอย่างนั้นว่า แล้วเชื่อไหมพี่น้องบางคนนะก็ยังรู้สึกว่าโทษปากแดงมากกว่าเนาะโทษปากแดงไม่ค่อยโทษว่าภูมิพล
มันมีอยู่ยุคหนึ่งไงจานหวานจำได้ไหม เป็นแต่เมียผัวไม่เกี่ยว
ว่า
เออใช่
เออได้ยินไหม
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ได้ยินไหม
ใช่พี่น้องบางส่วนนะเคยพูดแบบ
จำได้
เออ
นี้
คนเสื้อแดงผ่านช่วงยุคที่ว่า
จำได้
เมียเขาเท่านั้นแหละคนตัวเขาไม่เกี่ยว
เออ เออ
ใช
หรอกมันมี่ช่วงนี้อยู่ใช่ไหมอาจารย์
เออ
ใช่ใช่เราได้ยินเยอะมากเราได้ยินพี่น้องพูดแบบนี้เยอะ
อืม
แล้วอยู่ดีๆไปเกี่ยวไปเฉลยได้ยังไง
มาก
อืม
ก็ทุกวันนี้เฉลยหรือยังก็บางคนก็ไม่แน่ใจอยู่ดีอ่ะเพราะภูมิพลมันเนียนมากอ่ะเนียนมากอ่ะภูมิพลอ่ะ
ไม่เหมือนจะเฉลยต อนเรียกอภิสิทธิ์ เรียกอภิสิทธิ์เข้าเฝ้า จำได้ไหม
อืม
ตอนแรกเขานึกว่ามีแต่ปากแดงที่ไปงานศพโบตอนหลังภูมิพลเรียกอภิสิทธิ์เข้าเฝ้าก่อน
อ๋อ
ใคร
สลาย
มาขวางก็อย่าไปฟังมันเออ
เออใครขวางไม่ต้องฟัง
เออลุยไปเลย
ก็เลย ตาสว่างสองข้างเลยทีนี้นกแสกคู่เลย
อืม
นกแสกคู่ <laughs> นะคะก็ เรื่องตั้งแต่ การไปตกลงกับอเมริกาก็มีบทบาทแน่นอนเนาะสิริกิติ์มีบทบาทแน่นอนแล้วก็ได้
อืม
คือก็ได้ฉายแสงมากมายอ่ะเนาะตั้งแต่ที่เขาก็ได้ทัวร์ยุโรปได้อะไรแบบนี้ได้ไปเจอกับพวกราชวงศ์ของยุโรปอะไรอย่างเงี้ยคือทางอเมริ
แลกกับการสร้างฐานทัพไอ้กันมันก็คุ้มมันนะมะ
ใช่ใช่แลกกับการที่เอาชักศึกเข้าบ้านน่ะ
แลก
เออ
ชักศึกเข้าบ้านน่ะ
กับความมั่นคงของเก้าอี้ตัวเองเนี่ยอ๋อ
เออเอาละให้ไอ้กันเอาระเบิด
คือการ
ไปบอม
เพื่อนบ้าน
ใช่
ไปบอมสปปลาวเหลือประชากรแค่ครึ่งเดียวอ่ะ
ไปทำร้ายพี่น้องกับกัมพูชาที่
อืม
ใช่กัมพูชาและลาวอ่ะนี่คือสิ่งที่เป็น วันหนึ่งเราควรที่จะได้พูดกล่าวขอโทษด้วยซ้ำนะคะรัฐบาลเราควรจะกล่าวขอโทษในเหตุการณ์ในอดีตด้วยซ้ำนะคะที่เราได้กระทำผิดไปเนี่ยถึงแม้จะไม่ใช่รัฐบาลที่เราทำในวันนี้แต่มันเป็นประวัติศาสตร์บาดแผลที่เราร่วมทำในภูมิภาคนี้ก็เพราะเนี่ยแหละนะคะ
อืม อืม
สิ่งที่สิริกิติ์กับสามีได้ทำไปนะแล้วต่อมาถึงยุค6ตุลา14ตุลา6ตุลาเนาะเราก็เห็นอยู่แล้วเรื่องการไปปลุกนะคะเรื่องตชด.เรื่องลูกเสือชาวบ้านเรื่องต่างๆเหล่านี้นะคะ
อืม อ่า
มาจนถึง เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยนะคะสิริกิติ์เนี่ยก็จะมีบทบาทอันนึงที่พี่หาคลิปนะแล้วพี่จำไม่ได้ว่าพี่ได้ดาวน์โหลดไว้หรือเปล่าก็คือเขาเคยไปที่ภาคใต้อ่ะป่าจอม
เออ
แล้วก็วันนั้นน่ะเราคุยกันกับอาจารย์สุรชัยเรื่องบทบาทของสิริกิติ์ในกับภาคเหตุการณ์รุนแรงในภาคใต้ใช่ใช่แล้วอาจารย์สุรชัยก็พูดประเด็นนี้ขึ้นมาพี่ยังเคยหาคลิปแต่ตอนนี้พี่หาไม่เจอนะคะก็คือไอ้ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านน่ะที่เรียกว่าชรบ
ปัญหาสามจังหวัด ชรบ
อืม
อิสิริกิติ์นั่นแหละไปตั้งชรบ
คือสิริกิติ์ได้ไปมอบปืน
อืม
ใช่ไปมอบปืนเลยนะไปกับเปรมอ่ะ
เออเอาปืนไปให้ชรบหมู่บ้าน
เนี่ย
อืม
ใช่แล้วทีนี้คือชรบคือหมายถึงชาวพุทธใช่ไหมคือให้ไปให้แบบให้ปืนกับชาวพุทธนะซึ่งก็รู้ว่าความขัดแย้งทางศาสนาก็มีอ่ะแล้วคุณก็ไปเลือกข้างแบบเนี้ยทำมาตลอดเนี่ย
แล้วไฟมันจะ ไม่ปะทุได้ไง <laughs> ไปทำอย่างนี้กัน
ใช่ นะคะแล้วความรู้สึกของประชาชนในพื้นที่เขาจะเป็นยังไงคุณก็รู้ว่าอยู่ว่าปัญหาแบบนี้นอกจากทหารเนี่ยมันก็เยอะอยู่แล้วนะในภาคใต้อะแล้วก็ได้งบประมาณเยอะด้วยแต่ก็แก้ปัญหาอะไรไม่ได้แล้วคุณยังไปสร้างความแตกแยกในหมู่ประชาชนเข้ามาอีกไงใช่ป่ะเนี่ยแล้วทำอ่ะแล้วก็นะแล้วก็ มาจนถึงยุคเอาตัดภาพมาจนถึงยุค51ก็แล้วกันนะคะที่ไปงานศพคุณโบเนี่ยนะคะหรือโบปิงปองเนี่ยที่เราเรียกกันเนี่ยนะคะ
อืม
ก็ชัดเจนว่าคือพูดออกมาเนี่ยพี่น้องก็ใช่ไหมก็เกิดเป็นวันตาสว่างแห่งชาติขึ้นมาคือ7 ตุลาใช่ไหม
อ่า 13 ตุลา13 ตุลา
นะคะ
อืม
ไม่ใช่13ตุลาวันภูมิพลตาย7ตุลา
7 ตุลาวันตาย13 ตุลาไปโผล่งานศพ
เอาจริงดิ
ครับ
เอา <laughs> พี่สลับกันมาตลอดเลยสิถ้าอย่างนั้นต้องขอไป <laughs> นะคะก็ไม่เป็นไรนะคะก็คือเนี่ยนะบทบาทของสิริกิติ์เนี่ยนะคะคือบางทีอ่ะมันจะมีคนพูดมาว่าสิริกิติ์อ่ะเขามองตัวเองเขาเป็นสุริโยไทยใช่ไหม
อืม
เขาต้องเคียงบ่าเคียงไหล่ไง กับกษัตริย์อะไรแบบเนี้ยนะเขาก็เหมือนกับสู้แล้วเขาก็มองประชาชนที่ลุกขึ้นมาต่อต้านอำนาจ ท้าทายอำนาจของ ระบอบเผด็จการเนี่ยนะคะเป็นศัตรูมาโดยตลอดนะ เนี่ยก็เราก็วันนี้เนี่ยจริงๆประวัติที่แท้จริงอ่ะเราอยากเห็นสักสื่อหนึ่งนะที่พูดหลายๆแง่มุมแต่พี่ก็ไม่เห็นเลยนะแม้แต่ BBC อ่ะกล้าพูดเรื่องของวชิราลงกรณ์แต่ไม่เคยพูดเรื่องสิริกิติ์นะคะ แล้วสื่อโอ้ยสื่อฝรั่งเศสสื่ออังกฤษสื่ออะไรก็พากันร่ำไห้ตามกันไปหมดเลยนะพี่ก็รู้สึกว่าโอ้โหมันไม่เคยเราจะหวังอะไรจากสื่อพวกนี้ไม่ได้เลยอะนะทั้งที่ข้อมูลต่างๆอะมันก็ชัดเจนในกรณีเพราะตัวสิริกิติ์ที่เป็นคนที่ชัดเจนกว่าภูมิพลอะมัน
โอ้
อืม
คือออกอยู่ในสื่อนะที่บทบาทของเขาในทางการเมืองแต่เราก็ยังไม่ได้เห็น การเขียนบทความทบทวนประวัติของกษัตริย์พวกนี้อย่างตรงไปตรงมามันก็เนี่ยนะคะก็มีแต่พวกเราประชาชน
ไม่รู้ได้รับสารแสดงความเสียใจจากซาอุหรือยังเนี่ย
<laughs> ใช่ไหมนะคะ
เขาไม่ส่งสารมาทวงก็ดีแล้วทวงเพชรอะชิบหายเออ
เอานะคะพี่ก็วันนี้ก็มาทักทายพี่น้องกันแค่นี้นะให้กำลังใจทุกคนวันนี้ก็ทำงานกัน
ได้เลยได้เลยอาจารย์หวานขอบคุณที่แวะมาขอบคุณครับ
อย่าลืมประกวดร่วมประกวด
ชาว
หัวเราะเฉย
ประกวดอะไรอ่ะประกวดอะไรหัวเราะ
ๆหัวเราะเฉยๆ
ประกวดหัวเราะ
อะไร
หัวเราะเฉยๆนี่แหละ
อืม
อ๋อเราก็หัวเราะกันอยู่ทุกวันอยู่แล้วก็ชาวไฟเย็นก็วันนี้คงทำงานหนักกันมากนะคะรู้สึกว่าคึกคักกันเหลือเกินนะคะ
อืม ลูกทาสฝุ่นใต้ตีนก็โซ่หลุดเข้ามาเยอะ
ต้องมาไป
เออหลุดเข้ามาเลยวันเนี้ย
เออเออเยอะเยอะเออไม่ใช่แต่ชาวไฟเย็นเออ
ใช่ใช่ใช่เอาละค่ะ
ชาวไฟนรกโลกันของไอ้ภูมิพลกับอิสิริกิติ์ก็มา
ช่อง ช่องพวกอินฟูอื่นเขาใส่แต่งดำไว้อะไรกันหมดมีแต่ไอ้ช่องนี้แหละ
อืม ใส่แดงแม่งเลยอืม
ใส่แดงดำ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 อะไรกันเต้นกันน่ะ
เออ ค่ะให้กำลังใจทุกคนนะคะวันนี้สวัสดีพี่ช่อป๋าจอม
ครับขอบคุณ
สวัสดี
ทุกท่าน
ครับขอบคุณ
ครับสวัสดี
ด้วย
ครับ
ครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี
อืม
ครับ
ค่ะค่ะ
อืมอืม อ่า เอา